ep ที่ 2 บทสวดที่ สิบเอ็ด ถึง 21 บทสวดที่ สิบเอ็ด มังคลสุตตัง หเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคารามุตตมังปฏิรูปติสวะโสจบุเพจกตาบุญญาตาอาตาสัมมาปณิทิจะเอตมังคารามุตตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตา จยาวาจาเอตมังคารามุตตมังมาตาปิตุอุปทานังพุทธทานาสสังฆโหอนัคุราชกัมมันตาเอตมังคารามุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนาวัชนิกัมมนิเอตมัง คารามุตตมังอารติวิรติปปามัชฌปานาจะสัญญาโมอปปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคารามุตตมังคาราวจานิวาโตจะสันตุถิจักตัญญุตากาลินะธรรมสาวนังเอตมัง คาลมุตตมังขันติจะโสวัจสตตาสัมมานานันจะตัสสนังกาลินะธรรมสากจาเอตมังคารามุตตมังตโพจะพมจาริยัญจะอริยสัจจานันทัสสนังนิพพานาสัจจิกิริยาจะเอตมังคารามุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตังยัสสนะกัมปติ หโสกังวีราชังเขมังเอตมังคารามุตตมังเอตานิสานิกตวนาสัพพธรรมาปาราชิตาสัพพตาโสติงคฉันติตันเนสังมังคารามุตตมันติ สิบสองบทสวดรัตนปริต ยังขินจีวิตังอิทาวาหูราวาสเกสุวายรัตนังปานิตังนาโนสมังอาทิตาถาคเตนะอิตามิพุเทรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุขยังเวรคังอมาตังปานิตังยะหัจจกาสกยมุนี สมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิตามิธัมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุยมุดาเสโตปริวนายิสุจิงสมาธิมานันตนิกัญญามหุสมาธินา เตนะสมโมนวิชติอิตมิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุเยบุคลาอาตสตัมปัสสตาจตาริเอตานิยุคานิหุนติเตระขินายา สุขตัสสะสาวกะเอเตสุตินานิมหาปาลานิอิตัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุเยสุปโยตามานาสาตเพนานิกามิโนโคตมัสสาสานามิเตปฏิปตาอามตังวิเกหารัตมุทา นิวุติมุญชามนาอิตัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุขีนังปูนานังนวังนาทิสัมภวังวิรัตกิตายติเขภวสามิงเตเขนาปิชา อวิโรหิชนานิปันติติรายตายัมปริโปอิตัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุ สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตตทันตัสสะโปสสะนิจังสัญญตาจาริโน เนวะเทโวจะคันทโปนะมาโรสหพรัมมุนาชิตังอปชิตังกะยิราตถารูปัสสะชันตุโนสิบสี่บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตามิทังเตนะ ภะคะวะตาชะนะตาปัสสะตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอะนุสสะเวนะมา ปะระมะปะรายะมาอิติกิรายะมาปิตกะสัมปทาเนนะมาตักกะเหตุมานยะคะเหนะมาคะ อาภาระปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานิขันติยามาภัพพารุปัตตายะมา สมโนโนครุยะธาตุเมเหอัตตนาวะชานยถะอิเมธัมมาอกุสลาอิเมธัมมาสาวชาอิเมธัมมาวิญญูคระหิตาอิเมธัมมา สัมมตาสมาธินา อะหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหปะชะหายาถะยะธาตุมเห อัตตะ อัตตนาวะชานยาถะอิเมธัมมาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปสัน ปสัทธา อิเมธัมมาสมตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหารยถาติ สิบห้า บทสวด อุปเนยสูตร อุปเนยติชีวิตมัปปมายุงชารูปเนตัสสนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกะยิราถสุขาวหานิ อุปนียติชีวิตมัปปมายังชารูปนีตัสสนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนโลกามิสังปะชะเหสันติเปโข โยธากายเยนะสังยโมวาจายะอุทาเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปะกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมะ สุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจฉติธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจาติยะถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินหติทุกเขเอสามโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติยะถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินหติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยะถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินหติทุกเขเอสามโควิสุทธิยา สิบหกบทสวดอปนกชาดก อปนกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตทัญญายะเมทาวีตังคันหยะอปนกัง พาหุงเวสารนังยันติ ปัปพตานิวนานิจะ อารามรุขเจตยานิมนุสสาพยตัชชิตา เนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมะสัพพทุขาปมุจจติ โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายปัสสติ ทุกขังทุกขะสมุปปาทังทุกกัสสะจะอติกมัง อริยัญจะอัฏฐังคิกังทุกขูปะสมะคามินัง เอตังโขสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานะคา วาคามยนะปฏิกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถติตัมปะหินันตังอปตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึง ก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัฏฐะตัฏฐาวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุปรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันติอาจิกขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดพิณหาปัจเจเวคขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภโววินาภโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวกขิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิภยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังบุญญาสัมปทังสัพเพเทวา นุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทาทันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาเวนะภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภะลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ตูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุภูชิตา โสทิงกโรนเตทาวิหารมันทะเร เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาธานปฏิอุปัสสกา กามาจะเทสานิกามาจะอิสรา สัปปานาภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาลาภุชาเยปิจาตสัมภวา สังเสถาชาตาทะโวปาติกา นิยานิกังธรรมวารังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสักกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราชบุคลา สังโฆโหนตุสมโควะอัฏฐายาจาหิตายาจา อัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิงสัมปปุนายมะธัมเมริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพนามาเส ปุญญสิทานิกาตัสสะญาณัญญานิกตานิเม เตสัญจภาคิโนตุสตานัน ตาปะปมานกา เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐามาจาปิยะทิฏฐาวา อัน เยมัชฌตเวริโน สัตตาติทันติโลกัสสมิงเตภุมาจตุโยนิกา ปัจเจ ปัญเจกะจตุโวการาสังสารันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปปชานันติเตสัง ตัทเทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินนานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสเปสตาสทาโหนตุอเวราสุขชีวิโน เขมปะทันจะปะปนตุเตสสาสิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์อื่นทั้งหลายที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิงห์สร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ